โปเยโปโลเย
โอ้กูตาฝาด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะจริงๆรอข้าก่อนอย่าเพิ่งตายนะจริงๆโอ้โถเหนื่อยจะตายชักแล้วเนี่ยบอกอย่าเพิ่งตายโอ้ไม่ไหวแล้ว
เมียจ๋าออกมาเถอะเมียจ๋า ออกมาเถอะเมียจ๋า
เฮ้ย
เออเอออะไร
เอาเด็กมานี่
อ่า
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้
นี่นี่นี่สอนไม่ตายสอนไม่ตายนี่นี่
ย อ้า อ้า
เอาเด็กขึ้นไปเฮ้ยขี้เกียจพูดแล้วเฮ้ยเหนื่อย
โอ้ย ขี้เกียจพูดก็ไม่ต้องพูดสิทำไมต้องซ้อมกันด้วยโอ้เจ็บเนี่ย เมียจ๋าประตูจะปิดแล้วออกมาเถอะเมียจ๋า
โปเยโปโลเย
เมียจ๋าออกมาดูไอ้บ้านี่แปลงร่างสิ